สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง Seeoong อีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันในบรรยากาศช่วงเช้าๆนะฮะ จริงๆก็ไม่ค่อยเช้าแล้วละ แปดโมงนิดๆแล้วนะฮะ ก็อยู่ใน ช่วงฤดูร้อนนะฮะ แต่เป็นฤดูร้อนที่ แปลกๆนะครับ ก็คือ เป็นฤดูร้อนที่ อากาศหนาวนะฮะ ก็เป็นปรากฏการณ์แปลกๆของ สภาพอากาศในบ้านเรานะครับ ซึ่งก็ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะฮะ เป็น ฤดูร้อนแท้ๆ แต่ว่าอากาศหนาวมา สองสาม วันแล้วนะครับ กลางคืนนี้ต้องห่มผ้า นะครับ ไม่งั้น นอนไม่ได้นะฮะ เป็นอะไรที่แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับ วันนี้ ก็มา อัปเดตกันต่อนะครับ ทำต่อ เรื่องบ้านดินหลังน้อยของผมหลังนี้แหละนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะลง วิธีการ ใส่วงกบประตู
อืม ร้อยมาข้างนี้
ไอ้เหี้ยมันโกบขนาดนั้น มึงอะไร
เอาย้ำย้ำออก เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอางอก
อันนี้เลี้ยงด้วยสายตาอะไรมึงก็
เอาตัวผนังนี่
ไม่ระดับนงระดับน้ำอะไรสักอย่างอะเนาะ
ก็นิดหน่อยระดับน้ำหยวนหยวน
<laughs> คนกันเอง
คนกันเองหยวนหยวนอ่ะพอก็มี เดี๋ยวมันช่างร้อนเหลือเกิน จะเถอะเป๊ะ
อ่า จะคุย ดินอัดด้านข้าง ตรงช่องว่าง ไปเลย อัดให้เต็ม ดวงตาเห็นธรรมเรื่องมาแล้วฮะ เมื่อกี้ดูนึกว่าปลาหมึก แต่ตอนนี้คือ อ๋อ ลุงปลาหมึกนั่นเอง ตกลงมันคืออะไรเหรอ
ไม่รู้
<laughs> เออเหรอ
ยังไม่รู้เลย
อ๋อ อ๋อ แล้วแต่จะจินตนาการก็แล้วกันเนาะ ใครมองเป็นอะไรนะ คอมเมนต์บอกกันได้ <laughs> เออ
ไม่รู้เลยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เออ มันคือจินตนาการไง มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แหละ ช่างแม่งมันเถอะ <laughs> เออ อืม สุดยอดจริงๆ ไงล่ะ ฝีมือเหลิม อืม อย่าลืมประตูนะ อย่าลืมประตูนะ
นี่ก็ปิดได้อยู่ว่า
เออ น่าจะได้แหละ นี่ อ่ะ เห็นยังว่าเป็นตัวอะไร นี่หลุดมาจากนวนิยายเทพนิยายของ Pirates of the Caribbean นะฮะ อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะ วันนี้สบายสบายนะ ไม่ได้มี how to ไม่ได้มีวิธีการอะไรมากมายนะ วันนี้มาชมศิลปะงานปั้นนะ อืม จะมีอีกอย่างหนึ่ง ก็คือขั้นตอนการทำ ใส่พื้น บ้านดิน เป็นเป็นพื้นชั้นลอยนะครับเป็นห้อง ห้องใต้หลังคานะครับ ข้างบนนะฮะข้างบนห้องใต้หลังคานะ ผมได้ เริ่มที่จะใส่ พื้นของห้องตรงนี้แล้วนะครับ ก็ จะให้ดู ให้ดู ตอนนี้ผมทำ หลัง <coughs> จากนั้น สองสาม วันเนี่ยผมทำ ต่อเนื่องมานะครับนอกจากใส่พื้นแล้วเนี่ยผมก็ เริ่มใส่ฝ้าเพดานด้วยนะฮะ นี่ครับจะให้ดู นี่ ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วล่ะครับ พื้นคือ อย่างที่บอกก็คือใส่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วก็ ผมก็จะใส่ฝ้าเพดาน ตอนแรกก็จะเป็นสังกะสีนะครับเพื่อนๆ อย่างที่เคยเห็น ก่อนหน้านั้นนะครับคลิปก่อนๆนะจะเป็นสังกะสีนะ ตอนนี้ผมเอา ไม้อัดลายเนี่ยแหละฮะ เข้ามาติดตั้งแปะ ฝ้าเพดานทั้งหมดแล้วนะ ก็ทำต่อเนื่องมา สองสาม วันแล้วครับ ทำคนเดียวเลยนะครับ ตัดตัด ตัดตัดแบบใช้เครื่องไม้เครื่องมือเท่าที่มีนะ นี่ ครับ อันนี้ตรง ฝ้าเพดานนะครับ อันนี้ ผนังด้านข้างเนี่ยก็แปะด้านในนะครับจริงๆด้านนอกเนี่ยตอนแรกก็คือใช้ไม้อัดแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็แปะด้านในด้วยนะครับเนี่ยด้านนอกก็จะเป็น ไม้อัดแบบนี้นะฮะ ด้านในก็ ใส่ด้วยนะครับ มันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ไม้อัดเยอะขึ้น นะ ใกล้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะด้านบน ก็จะมีเหลืออีกนิดนึงตรงนี้วันนี้ผมก็จะไล่เก็บให้หมดนะฮะไล่เก็บให้หมด ตรงนี้ไม่ได้ใส่นะครับไม้อัดหมด <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็จะเก็บรายละเอียดเก็บงาน ด้านในครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ติดฝ้า ติดฝาผนังด้านในนะครับ ปูพื้นนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงมุม ตรงฝ้าใส่ ไม้ ครบทุกจุดแล้ว ก็เดี๋ยว จะเก็บกวาดนะครับ เก็บกวาด แล้วก็ งานที่จะทำต่อไปก็คือ ตรงนี้ครับ บันไดนะครับ บันไดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะทำเป็นเฉียงลงไป ตรงฝั่งนั้นนะฮะ จะไม่ทำตรง เหมือนอันชั่วคราวอันนี้นะ อันนี้คือทำชั่วคราวเฉยนะครับที่ ขึ้นมาจากตรงนู้นนะฮะ นะฮะ ก็คลิปนี้ คงจะตัดจบเพียงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง งานของการใส่ฝ้าเพดานแล้วก็ฝาผนังนะฮะ ตรงพื้น แต่ถ้ายังไงจะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับงานบันไดแล้วก็งานเก็บรายละเอียดอย่างอื่นนะ ใส่ประตูหน้าต่างด้วยนะครับ ตอนนี้ ชั้นใต้หลังคาพร้อมเข้ามาอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีบันไดนะ <laughs> ก็ทำบันไดชั่วคราวไปก่อนนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ